แหม แม่งเสร็จจริงเลย
นี่ไงเปิดแล้ว
ใช่
กดตั้งนานแล้วนะ
นี่ อ่ะ เริ่มแรกให้ทำงี้ลูก ล้างเมล็ดก่อน ไม่ต้องสนใจว่าหน่วยมันจะผอมจะนั่น เพราะเวลามันเกิดมันไม่เกี่ยวเลย เขาทำมาหลายครั้งแล้วทฤษฎี ให้น้ำ เอาเมล็ดออกจากน้ำวันนี้เราจะลอง อ่ะหันมา เองชิม นะ วันนี้เราจะลองเอาอันเนี้ย ลงดินเลย การทดลองคือการลงดินเลยไม่ต้องปลูกใส่กระถางปลูกใส่กระถางมันก็ตาย
ถ้ามันขึ้นหนูจะไปตัดมันนะ
มันจะไปตัดทำไมล่ะลูก
นั่นไงพ่อกระถางหนูอะ
ทางไหน
นั่นน่ะกล่องโฟม กล่องทดลองเก่า
โอ้ยกล่องโฟม มันไม่เป็นเหรอลูก ก็หนูทดลองแล้วไม่ใช่เหรออันนั้นของหนูมันตายจริงเลย
หนูปลูกผักหนูไม่ได้ปลูกทุเรียน
ทำอะไรเข็ม
มันจะเอ๊ะก็
เดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้ดิ
แล้วก็รักถ่ายกางเกงไหนพ่ออีก
ถามเสร็จแล้วเหรอ
กางเกงไหนพ่อมัน หนูถ่ายกัน
เราจะ ปักเขตแดนไว้จะได้รู้
หนูถ่ายติดอะไรบางอย่างด้วย
ติดอะไร ไม่รู้จริงไหน
ใช่
ดูดี ทำไม ไม่มีด้วย ปักเขตแดนไว้ จะได้รู้ว่าพื้นที่ทดลองอยู่ตรงไหน
พ่อ
จ้า
ดึงขึ้น
มันขึ้นอะไร
ดึงกางเกงอ่ะ
เรื่องอะไร
แล้ว
เราก็รดน้ำแบบตรงมือเนี่ยตรงมือ เนี่ยให้เห็นเมล็ดขึ้นมานิดๆหน่อยๆเนี่ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้เพราะว่า ถ้าถมดินเยอะมันจะไม่เกิด อ่ะโอเคเสร็จแล้ว